同学们好สวัสดีค่ะเด็กทุกคน วันนี้นะคะจิ๋วเราซื้อก็จะมาสอนเด็กในเรื่องของ我有橡皮我有橡皮แปลว่า ฉันมียางลบนะคะ ลูก橡皮แปลว่ายางลบนะคะ นี้เราไปดูกันคำศัพท์คำแรกนะคะ ออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ ลูก有有有ต่อไปค่ะคำที่สอง铅笔铅笔铅笔ต่อไปค่ะ橡皮橡皮橡皮书书本子本子本子书包书包书包笔袋笔袋笔袋ทีนี้เรามาดูรูปประโยคกันนะคะลูกฉันมีภาษาจีนพูดว่า我有我有我แปลว่าฉัน有แปลว่ามี我有ก็แปลว่าฉันมีฉันมีอะไรเรามาดูกันฉันมีดินสอภาษาจีนคือ我有铅笔我有铅笔เด็กๆออกเสียงตามนะคะลูก我有铅笔ฉันมีดินสอต่อไปค่ะฉันมียางลบ我有橡皮我有橡皮我有橡皮ต่อไปค่ะฉันมีหนังสือ我有书我有书ต่อไปค่ะอันนี้ไม่ใช่ฉันแล้วนะคะอันนี้เปลี่ยนสรรพนามใหม่เป็นป้าปะพ่อมีสมุดป้าปะ有本子ป้าปะ有本子爸爸有本子 พ่อมีสมุดนั่นเองนะคะลูก ฉันมีอะไร เด็กๆก็สามารถนำเอาคำศัพท์นะคะ สัตว์ สิ่งของต่างๆ เอามาใส่ว่าฉันมีอะไร ฉันมีสุนัขเด็กๆก็สามารถมาใส่ได้ เช่น我有狗ฉันมีแมว我有猫หรือฉันมีแอปเปิลก็ได้ลูก我有苹果ก็ได้นะคะเด็กๆก็เอามาใส่นะคะลูกไปฝึกนะคะ ไปฝึกพูดบ่อยๆนะคะลูกนะ วันนี้จิ๋วเราซื้อก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะลูก บ๊ายบาย 再见ค่ะ。